นี่
โอ้โห โอ้ย ตลกมากเลยพี่แกล้งน้องได้เนี่ย นี่พี่รีบมาทำไมอะพี่ ฉันบอกแล้วต้องทิ้งรถไว้ที่นี่เช็ครถอาทิตย์นึง
ข้าขอรถไปทำงานก่อนได้ไหมวะพอดีมีลูกค้าเหมารถ จะไปเชียงใหม่เย็นนี้วะ
เฮ้ย พี่ก็เห็นว่าฉันยังเช็คเครื่องอยู่เนี่ย ที่พี่บอกนะเฮียสั่งมา
อัวสั่งเองอะ มีอะไรมะ เฮียรับเงินเขามาเรียบร้อยแล้วนะก็ต้องรีบเอารถออกให้เขา
เฮียก็รู้ว่ารถเฮียมีปัญหาเนี่ย ล้อเนี่ยก็สึก เพลาก็หลวมเฮียนี่บุญเท่าไหร่แล้วเนี่ยที่พี่ศิลป์รอดมาได้จนป่านเนี้ย
เฮ้ยนี่มันก็รอดมาได้ทุกครั้งไม่ใช่เหรอศิลป์
เฮียแต่ที่ปื๊ดมันพูดมาก็ถูกหมดเลยนะเฮียผมไม่ไปแล้วดีกว่าเฮีย
เฮ้ยได้ไง
ผมก็อยากขับให้นะเฮียแต่รถมันไม่ไหวเฮียจะให้ผมทำยังไงอะถ้าผมตายไปคนเดียวอะ ยังไม่เท่าไหร่นะเฮีย ถ้าผู้โดยสารตายอะเรื่องยาวเลยนะเฮีย
นี่ เฮียมี PraRod นี่เอาพกติดตัวไว้
ผมไม่อยากเสี่ยงอะเฮียมันไม่คุ้มอะ
เอานะ เอานี่เดี๋ยวเฮียให้ยืมทั้งควงเลย ชุดใหญ่เฮียให้ยืมทั้งควงเลยนี่ของแข็งตรงนั้นรับรองปลอดภัย
รถมันยังเช็คไม่เสร็จเลยนะเฮีย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเฮียให้ค่าแรงเพิ่มเป็น2แรงเลยดีไหม ช่วงนี้ไอ้คนขับรถเนี่ยมันก็กลับต่างจังหวัดกันหมด เหลือแต่ศิลป์คนเดียวนะเอานะถือว่าช่วยๆกันนะ
เฮ้ยพี่ไปจริงเหรอ
เฮ้ยเป็นยังไงบ้างวะ
PraRod คนไม่รอดครับเฮีย
ไม่น่าไอ้สินออกรถเลยว่ะ
ไม่เช็คสภาพรถก่อนไป พระองค์ไหนก็ช่วยไม่ได้ ร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย โดยกรมการขนส่งทางบก และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน